ใครที่กำลังทำโรงเรือนทรงนี้อยู่ หรือว่าอยากจะทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจอยจะพาไปดูนะคะ ต้องระวังนะคะ เมื่อวานจอยมาถอนหญ้านะคะ แล้วก็สังเกตเห็นความผิดปกติในโรงเรือนนะคะ เห็นไหมคะว่า พลาสติกของผ้าปูหญ้าค่ะละลาย ตอนแรกพวกเราก็คิดว่า เอ๊ะ มีอะไรมาทำหรือเปล่า หรือว่ายังไงหรือพลาสติกไม่ดีนะคะ แต่สังเกตนะคะ เนี่ย นี่คือมุ้งนะ มุ้งเหนียวมากนะคะ แต่ก็ละลายนะคะ ก็คิดมาทั้งคืน เราก็ได้บทสรุปค่ะ เดี๋ยวพาดูค่ะ ทุกคนเห็นน้ำตรงนี้ไหมคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็ มีแดดส่องลงมาค่ะ ซึ่งวันนั้นน่าจะร้อนมากเลยนะคะ ก็เลยเกิดการหักเหของแสงค่ะ เข้ามาในโรงเรือนนะคะ ซึ่งอันตรายมากๆเลยนะคะ ปกติถ้าไม่มีน้ำฝนนะไม่เป็นไรค่ะ แต่ทีนี้พอน้ำมาขังก็เลย จะสามารถทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะคะ เหมือนที่ออกข่าวค่ะ ที่เราเอาน้ำไว้ในรถนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนต้องระวังนะคะ อย่างนั้นก็อาจจะต้องทำเป็นหลังคากระเบื้องเนาะ แทนพลาสติก